ผมชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเป้นะคะ
น้องเหรอครับ
ใช่ค่ะ ค่ะกันรอย กันหำถูถัง
เอาแล้วถ้าผู้หญิง
ไม่มีกันกันหีขูถัง
ถ้าผู้หญิงขับกันเลย
ไม่อยากได้ยินแบบนี้ วันก่อนถอดกางเกงออกอุ้ยนึกว่าเอด
หายยังอ่ะ
หายแล้วเอ็ดเอ็ดยศ
ที่เป็น โอ้โห อะไรนะ
ไม่ใช่
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SLOWBIKE นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว หกห้าศูนย์ F ของสาวสวย แห่งระยอง ไม่รู้สวยหรือเปล่านะ ดูเอง
สวยน่ารักด้วย
เอ่อสวัสดีครับ ชื่อแนะนำตัวนิดนึงครับ ผมชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเป้นะคะ
น้องเหรอครับ
ใช่ค่ะ <laughs> อยู่แถวโซนสัตหีบนะคะผ่านก็อยู่สายบันเทิงระยอง
ตาหีบ
ก็ถ้าแวะเวียนเข้ามาก็ทักทายกันได้นะคะ
อายุเท่าไหร่ครับน้องเป้
อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ
ยี่สิบแปด ใช่เหรอ
ใช่
ดูหน้าตามัน
อย่างวะ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูรอบๆก่อนนะครับ อ่า เป็น CB หกห้าศูนย์ F สีดำ
รีวิวไหมหน่อย
นี่
รีวิวนมหน่อย กดดันกดดันนม
เดี๋ยวให้น้องเป้มาแนะนำรถนิดนึงนะครับ ว่าเป็นรถอะไรปีอะไร
ค่ะ
เอ้า
คันนี้ก็เป็น CB หกห้าศูนย์ F นะคะรถออกมาปี
ครับ
สิบเจ็ด แต่ว่าลักษณะของรถมันโดนแปลงชุดหน้าไปหมดแล้วนะคะ
แปรงสีฟัน
แปลงสี แปลงขัดส้วม ไม่ใช่
โอ้ย
เฮ้ย อยากเล่น อันนี้นะคะก็จะเป็นชุดแฟริ่งหน้าของ CB หกห้าศูนย์ F นะคะ ซึ่งมันก็ใส่ด้วยกันได้เบิกศูนย์นะคะ ก็ชุดหนึ่งเซตหนึ่งอยู่ประมาณสัก สองหมื่น กว่าๆนะคะ
ตัวไหนครับ
ตัวนี้ค่ะชีทนี้ทั้งชีทเลย
อ๋อแฟริ่งหน้าทั้งชุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ทั้งชุดเลย
โอเค
ที่อื่นใส่ด้วยกันได้นะคะ มันก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมาก มันก็แค่เอาอกล่างกับตัวนี้มาใส่นะคะ
อกคนขับใส่ได้ไหม
อกล่างไม่ใช่อกนี้
อ๋อ
อกล่าง นะคะ
ได้ครับ
ตัวนี้ชิวจะเป็นชิวเพียวคาร์บอนนะคะ
คาร์บอน
ของอะไรจำไม่ได้ น็อตทั้งคันนะคะ
บอกเขาไม่รู้สิ
เออนั่นแหละ
จำไม่ได้ไม่ได้
นะคะ ไอ้ข้างล่างเนี่ย ของเดิมหมดเลย
เดิมหมดเลย
ส่วนมันจะมีตัว balance โช้คข้างล่างนะคะ ตัวนี้ใส่ไว้เพื่อเพื่อให้เวลาตกหลุมอ่ะ
อ๋อ
มันจะได้ล้อมันโช้คมัน balance กันนะคะ
อ๋อ
รถจะไม่ได้ส่าย ถ้าใส่กันสะบัดเข้าไปมันก็จะช่วยได้อีก
โอเค
นะคะ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ที่ที่เขา wrap มานะคะก็
เนียนนะ สวยมากเลยนะครับ
ก็โอเคได้อยู่ เนียนเหมือนขาคนขับอะค่ะ
โอ้
ไฟ ไฟไม่ได้
<laughs>
ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวตัวนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวแปลงนะคะ ตัวนี้หาซื้อได้หลักร้อยนะคะ ไม่แพง ส่วนประกับแฮนด์ตัวนี้อ่ามือเบรกกับมือคลัตช์นะคะ เป็นของไบเกอร์นะคะ ฝาครอบปั๊มเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นไบเกอร์ทั้งชุดเลย แล้วก็จุก จุกตัวนี้เขาเรียกจุกอะไร
ไม่รู้
เออ ตรงนี้แหละ
น็อตแผงคอ
น็อตแผงคอนะคะ ก็ไบเกอร์ใช่
ใช่ไหมใช่มั้ง
ส่วนตัวอุโจโช้คเป็นโชวะนะคะ
อ๋อ อันไหนครับ นี่เหรอ
นี่ตัวนี้
อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นตัวที่วัดค่าแบตเตอรี่อะค่ะแต่ว่ามันสายมันหลุดต้องไปต่อ
อ๋อ ใช้ได้ไหมอ่ะ
ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ มันหลุด
อ๋อ ต่อไปก็จะม
ต้องไปต่ออยู่ข้างในีนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัว เขาเรียกอะไรอ่ะ ขาคลัตช์ใช่ไหม
ไม่รู้
อันนี้แหละก็ของไบเกอร์เหมือนกันนะคะ
อืม
ครอบแข้งของไบเกอร์ ไม่รู้จะครอบทำไมครอบตัวครอบแพงกว่าแข้งอีกฝาแข้งอีก
<laughs> เท่าไหร่ครับ
ก็ จริงๆแล้วก็ตกไปสองข้างตกไปประมาณหมื่น ประมาณหมื่น
อืม
น่าจะใช่นะ
ราคาเอาเรื่องเหมือนกันเนาะ
แล้วก็ ตัวนี้นะคะ จุกอุ่นน้ำมันเครื่อง ตัวนี้ก็ของไบเกอร์เหมือนกันนะคะ ทั้งชุดเลยทั้งเซ็ต
ทั้งคันนี่ไบเกอร์หมดเลยไหมครับ
ใช่เกือบหมดค่ะเกือบหมดมีของบางอย่างอ่า
อืมต่อไป
ต่อไปตัวนี้ มันอ่านว่าลิโซมะไหมปั๊มลอย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลิโซมา
อ่าลิโซมาปั๊มลอยตัวนี้จากอิตาลีนะคะสายตัวนี้เป็นของ
อืม อืม
MotoGP แบรนด์เดียวกันนะคะ
อ๋อ
นิ้วละประมาณสองร้อยตัวนี้ก็จะประมาณสิบเอ็ดนิ้วสองพันสอง
อ๋อ
นะคะ
แค่เนี้ยสองพันสอง
ใช่ใช่แค่นี้แหละสองพันสอง
ป๊าด แพงแท้วะ
แล้วก็ตัวนี้เกียร์โยงไบเกอร์ตัวนี้ราคาเก้าพันเก้านะคะคู่หนึ่งแล้วก็จะมีตัวนี้ตัวนี้เป็นพักเท้านะคะ
เก้าพันเก้า
ตัวนี้เป็นของมันอ่านว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่ละ
ปาเกีย
อ่าฝาเกียร์มันประมาณห้าพันกว่าบาท จำไม่ได้ว่าห้าพันเท่าไหร่เบาะก็เป็นเบาะ
อืม บอกก็ไปทำมาใหม่
หุ้มใหม่ ใช่เบาะหุ้มใหม่ลายอิตาลี
อิตาลี
นุ่มมาก
ใช่ไหมครับ
แต่ไม่มีใครซ้อน
อืม
ไม่ให้ใครซ้อน
ไม่ให้สอนด้วย
อ่า แล้วก็ส่วนท่อค่ะ ท่อตัวนี้เป็นเดวแท้นะคะ อยู่ประมาณ
ทั้งเส้นไหมครับ
ทั้งไม่ค่ะเป็น slip-on ต่อปาดคอคือใช่
อ๋อถึงถึงตรงนี้นะครับ
ไม่ใช่
โอเค
ถึงตรงนี้ก็ประมาณหมื่นหมื่นห้า
หมื่นห้า
ประมาณนี้
เดี๋ยวก็โดนโดนยึด
ค่ะแล้ว ยังยังยัง ดิวดิวทหารดิวตำรวจไว้ก่อน
<laughs> เอาเดี๋ยวใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่
ต่อไป
แล้วก็ตัวนี้เป็น อ่า Spoon นะคะ กับขาย Spoon เป็นของ Final Tech
Final Tech
นะคะ ราคาก็ประมาณหลักพันค่ะ ไม่แพง
อืม
ไฟท้าย three in one
อันนี้ก็แต่งเหรอ
แต่งเหมือนกันค่ะที่
มีไฟเลี้ยวในตัวไหมครับ
มีค่ะมีไฟเลี้ยว
โชว์หน่อยได้ไหม อ๋อ สวยสวยสวย
มีไฟ
สวยกว่าคนขับอยู่นะครับไฟ
เอ้า เดี๋ยวว่า
<laughs> โอเค
ประมาณนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหลือ Quick Shifter กำลังจะไปใส่
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็ของอะไรอ่ะ
ตัวนี้ของไบเกอร์เหมือนกันค่ะมันอันเดียวกันเลยกับฝั่งนู้น
ไบเกอร์ เท่าไหร่อ่ะ หรือราคาอ๋อ มาพร้อมกัน
ก็มาพร้อมกันใช่
จะมีครอบแข็งฝั่งนี้แล้วก็มาพร้อมกับฝั่งโน้นเนาะ
มีครอบแข้งฝั่งนี้ก็มาพร้อมกับฝั่งนู้นใช่ มันเลย
นี่กันลื่น
มีกันกันลื่นกันถังข้างๆ
กันถัง
แต่ว่าไม่แนะนำใส่แบบนี้นะ มันเป็นตุ่มๆ
ทำไมครับ
เหมือนเราเป็นเอดส์ยังไงไม่รู้ <laughs> วันก่อนถอดกางเกงออกอุ้ยนึกว่าเอด
<laughs> อืม หายยังอ่ะ
หายแล้วเอดเอดยศ
ที่เป็น โอ้โห อะไรนะ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
ก็ประมาณสนนราคาก็ทั้งคันก็ประมาณ เป็นแสนอยู่นะ
อืมนี่นี่ครอบอะไรกันรอย
ราคาของแต่ง อันนี้กันรอยค่ะ กันรอย กันหำถูถัง
เอาแล้วถ้าผู้หญิง
ไม่มีกันกันหีขู
ถ้าผู้หญิงขับกันเลย
ไม่อยากได้ยินแบบนี้ ทั้งคันนี่ไม่มีอะไรแพง มีอันนี้แพงอย่างเดียว
อ๋อ
สติกเกอร์สายบันเทิง
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ไม่มีราคาแบบประเมินค่าไม่ได้
ได้มาฟรีเนาะ
มันมันเป็นมันเป็นคุณค่าทางจิตใจ
อ้าวหมดแล้วเหรอ
นะคะ หมดแล้ว ต่อไปก็ต้องรีวิวคนแล้ว
โอ้ คน คนขับใช่ไหม
<laughs> ใช่
เอา
ก็ถ้าผ่านมาแถวระยองนะคะ ก็ทักได้ ขับรถด้วยกันได้นะคะ
ชื่ออะไรนะครับ ลืม
ชื่อชื่อน้องเป้ค่ะ
น้องเป้
ใช่
น้องเนาะ
น้องค่ะน้องน้อง
ใช่เปล่า
ใครเรียกเจ๊กูตบ บ๊ายบายค่ะ
<laughs> โหดนะครับ บ๊ายบายครับ โอ้
หกพันแล้วหกพันแล้ว
โอ้ อย่าไปให้ตำรวจจับเด้อ